สวัสดีค่ะ ชื่ออรนลิน รัตนาชาตรี ชื่อเล่นว่าเตค่ะ อยู่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย อายุ สิบห้า ปีค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่เกินความสามารถเราอะค่ะ ถ้าเกิดเรายังเรารักษาศีลอยู่ทุกวันเนี่ย เราทำความดีไปเรื่อยๆ ผลที่เราทำกรรมดีก็จะส่งผลให้เราเป็นคนดีเป็นคนเจริญค่ะ ปฏิบัติธรรมมาแปดปีแล้วค่ะ ก็ช่วงแรกที่มาปฏิบัติธรรมเลยก็โดนแม่บังคับมาค่ะ ก็ไม่ได้อยากมาเอง แต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆเด็กก็รู้สึกว่าค่ายมันก็สนุกดีค่ะ ก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือพอกลับไปเนี่ยรู้สึกรู้สึกเหมือนซึ้งในพระคุณของแม่มากเลยค่ะ คือพอมาอยู่ที่เราอยู่มาเจ็ดวัน แล้วก็แบบคิดถึงแม่คิดถึงพ่อทุกวัน พอกลับไปนี่ก็แบบร้องไห้บอกหนูจะเป็นเด็กดีมากขึ้น คือซึ้งในพระคุณจริงๆค่ะ แล้วก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น แบบยืนถือไมค์ต่อหน้าคนหลายๆคน แล้วก็ทั้งเรื่องบริหารจัดการ การทำงานอย่างเป็นมีความสามัคคีค่ะ แล้วก็เลือกการเรียน คือได้จากการปฏิบัติธรรมตรงๆเลยคือเรื่องการเรียนค่ะ มีสมาธิกับการเรียนมากขึ้น แล้วก็เกรดดีขึ้นด้วยค่ะ